โรงเรียนรัตนาเอื้อวิทยา ภูมิใจเสนอ
อารยธรรมเมโสโปเตเมีย
สมาชิกกลุ่ม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/3
1 เด็กหญิงอารยา คำแสน เลขที่ 21 2 พิชญาภัค วังยศ เลขที่ 23 3 เด็กหญิงกันธิกา พิชัย เลขที่ 24 4 รุ่งนภา กิตติ เลขที่ 25 5 ณัฐพร จิตตรง เลขที่ 21 6 ปิยพร ส่งแสง เลขที่ 29 7 วิมลสิริ หลิงห้า เลขที่ 32 8 จุฑาแข กะโปธา เลขที่ 33
ที่ตั้งและความสำคัญของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย
ที่ตั้งและความสำคัญของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมโสโปเตเมียเป็นแหล่งอารยธรรมที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง เมโสโปเตเมียแปลว่าดินแดนระหว่างแม่น้ำสองสายคือ แม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติส ปัจจุบันคือดินแดนส่วนใหญ่ของอิรัก ที่มีความอุดมสมบูรณ์แก่การเพาะปลูก และสร้างอารยธรรมขึ้น รวมทั้งการถ่ายทอดอารยธรรม ทำให้เกิดอารยธรรมแบบผสม แหล่งกำเนิดอารยธรรมแห่งแรกคือ บริเวณซูเมอร์ ผู้สร้างสรรค์อารยธรรมคือชาวซูเมเรีย เมื่อประมาณ 4,000 ถึง 2,500 ปีก่อน ชาวซูเมเรียมีการปกครองแบบนครรัฐ ประกอบด้วยบริเวณเมือง พื้นที่เกษตรกรรม และหมู่บ้านที่อยู่รอบๆ บริเวณสำคัญของเมืองคือ วัด หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่ประทับของเทพเจ้า เรียกว่า ซิกกุแรต ซึ่งมีรูปร่างคล้ายพีระมิดของอียิปต์ ชาวซูเมเรียเป็นชนชาติแรกที่รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษร เป็นภาพบนแผ่นดินเหนียว โดยเขียนด้วยปากกาทำจากต้นอ้อ ตรงปลายทำเป็นรูปสามเหลี่ยม เมื่อเขียนลงบนแผ่นดินเหนียวจะทำให้เกิดลักษณะคล้ายรูปลิ่ม จึงเรียกว่าอักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรลิ่ม เมื่อเขียนเสร็จแล้วจึงนำแผ่นดินเหนียวไปผึ่งแดดหรือเผาไฟให้แห้ง
อิทธิพลของอารยธรรมเมโสโปเตเมียด้านศาสนาและลัทธิความเชื่อ แม้ว่าดินแดนเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นที่ตั้งของอารยธรรมเมโสโปเตเมียจะมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศาสนาและความเชื่อในเทพเจ้าหลายองค์มาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่อิทธิพลทางด้านศาสนาและความเชื่อของอารยธรรมเมโสโปเตเมียก็ไม่มีผลมาถึงชาวเอเชียในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันประชากรส่วนใหญ่ในภูมิภาคนี้นับถือศาสนาอิสลาม ศาสนายูดาห์ คริสตศาสนา ซึ่งมีความเชื่อเรื่องพระเจ้าองค์เดียว
อิทธิพลของอารยธรรมเมโสโปเตเมียด้านอักษรศาสตร์ แม้ว่าชาวซูเมเรียในเมโสโปเตเมียจะมีชนกลุ่มแรกที่ประดิษฐ์ตัวอักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรลิ่มเพื่อบันทึกเรื่องราว แต่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าความเจริญด้านอักษรศาสตร์ของชาวเมโสโปเตเมียมีอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ทั้งการประดิษฐ์ตัวหนังสือ การรู้จักจดบันทึกของชาวเมโสโปเตเมียก็ให้ความรู้ด้านต่างๆในอดีตได้รับสืบทอดและพัฒนาต่อมา
อิทธิพลของอารยธรรมเมโสโปเตเมียด้านศิลปวิทยาการและภูมิปัญญา มีความรู้ของอารยธรรมเมโสโปเตเมียหลายอย่างที่มีอิทธิพลต่อคนรุ่นหลัง เช่น ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ โดยใช้เรขาคณิตในการคำนวณที่ดินและการก่อสร้างอาคาร ความรู้ทางดาราศาสตร์ โดยชาวเมโสโปเตเมียแบ่งวันออกเป็น 24 ชั่วโมง แบ่งชั่วโมงออกเป็น 60 วินาที ทำตารางกลุ่มดาว ทำปฏิทินแบบจันทคติ
ซิกกูแรตแห่งนครอูส เป็นสิ่งก่อสร้างของชาวซูเมเรียเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สร้างด้วยดินเหนียวตากแห้ง บนยอดสูงสุดทำเป็นวิหารสำหรับบูชาเทพเจ้า ชาวซูเมเรียมีการปกครองแบบนครรัฐ ประกอบด้วยบริเวณเมือง พื้นที่เกษตรกรรม และหมู่บ้านที่อยู่รอบๆ บริเวณสำคัญของเมืองคือวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่ประทับของเทพเจ้าเรียกว่าซิกกูแรต ซึ่งมีรูปร่างคล้ายพีระมิดของอียิปต์ ชาวซูเมเรียเป็นชนชาติแรกที่รู้จักประดิษฐ์ตัวอักษร
รถศึกใช้ลารากของนักรบแห่งอู แสดงให้เห็นว่าชาวซูเมเรียเป็นชนเผ่าแรกที่รู้จักประดิษฐ์วงล้อ ชาวซูเมเรียยังรู้จักประดิษฐ์วงล้อ ทำให้การขนส่งสินค้าไปแลกเปลี่ยนกับดินแดนใกล้เคียงมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทั้งยังสร้างวงล้อที่ประกอบกับเพลาเพื่อใช้กับเกวียนและรถศึก ทำให้นักรบบนรถศึกสามารถสู้รบได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Present. Thank you.